เดี๋ยวลองเปิดรันยาวๆตู้เย็น อันนี้ปรับ อุณหภูมิแค่ครึ่งหนึ่งดูความเย็น ความเย็นที่ลอยออกมา เปิดปิดบ่อยก็นั่นแหละกินแอมป์เยอะ นี่ก็เย็นแล้วข้างล่างปกติ อย่างเปิดปิดบ่อยๆอย่างนี้ก็ อันนี้เป็น DC นะบูตมา 24 โวลต์ไป 200 ปิดบ่อยๆแอมป์ก็จะ ต้นกำลังอยู่ที่ 24 โวลต์ สมมุติเราเปิดปิดบ่อยๆเงี้ยมันก็จะทำงานช่วงพีค ก็ตอนนี้กิน 4-5 แอมป์ 6 แอมป์ประมาณนั้น จะต่อ เข้าปลั๊กเลย